นี่ก็เป็นนันว่าคำสั่งส,งสงอนขององค์สมเด็จโตสุดคือพระบทธเจ้าของเราท่านสอนอย่างไรขอย,ย้ำอีกครั้งหนวัาหนึ่งสัพพะปาปสัสการนังทุกคนจงอย่าทำความชั่วคือทอย่าทำบาปทั้งหมดขึ้นชื่อว่าสิ่งใดที่มันเป็นบาปค,คำว่าบาปแปลว่าความชั่ว จงอย่าทำทุกอย่างแต่บังเอิญมีบางเรือถ้ามันยังมีความจำเป็นจะต้องทำเพราะจิตปัญชินค่อยๆหาทางละค่อยหาทางตัดพันคิดไว้ในใจว่าวันนี้ทั้งวันตื่นขึ้นมาเราจะไม่ทำความชั่วทุกอย่างบางครั้งมันก็เผลอเมื่อวันนี้เผลอพวกนี้เราคิดใหม่เราจะไม่ทำความชั่วอย่างนี้ทุกอย่างไม่ช่ารามรรคจชิง มันก็จะไม่ทำความชั่วนั้นแต่การที่สองกดสุภาษมัตราเราจะทำแต่ความดีความดีมีอะไรบ้างหนึ่งมีความเคารพในบิดามารดาผู้มีนมคนสงฆ์หและปฏิบัติผู้มีคนให้มีความสุขตามที่เราจะทำอันนี้เป็นความดี รายการนี้สองรู้จักบูชาปรชาพระไม่เวลาตื่นขึ้นมาเป็นความดีถ้าการรู้จักบูชาพระเวลาตื่นขึ้นมานี้ถ้าตั้งใจบูชาทุกวันบูชาไม่ต้องมากใช้เวลาสองสานาทีก็พอไม่ต้องไปใช้เวลาทั้งชั่วโมงพอเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเชาว้า ตั้งใจคิดลุกขึ้นมาจากที่นอนไม่มีทูจ่จุดก็ไม่เป็นไรกราบลงไปที่หมอนนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้โดยเฉพาะตั้งใจว่านะโมตัสสะระวะโตอราโตสัมมาสัมพุทธัสสะตั้งใจว่าจะฟัาครบคำว่านะโมที่แปลว่ลวขวจจาข้าพเจ้าขออนุสกรารถ้าผู้มีพระพเาจา้าผู้เป็นพระหารพระองค์นั้น ถ้าเอาเพียแค่นี้จริงๆก็ใช้ได้ทำทุกวันให้มันชินถ้าถึงเวลานั้นต้องทำตื่นมาใหม่ๆต้องทำตื่นใหม่ๆต้องทำทุกครั้งถ้าคืนไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ทำมันน่าจะกเกิดความไม่สบายใจอย่างนี้แสดงว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีชาในพุทธานุปกิกรรมฐาน มันเป็นฌานนี้ไว้ต้องนั่งเข้าขัดสมาธิถ้าเป็นฌานอย่างนี้คือทําอย่างนี้ทุกวันจนเขามีอารมณ์ชินต้องทาไม่ทําไม่ไหวใจไม่เปิกุญเป็นฌานแล้วถ้ากําลังใจถึงข่านนี้องสมเด็จพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเวลาจะตายท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าทานยิเจ้ดาท่านจะเห็นตร มาลอยในอากาศจะมารับท่านไปสวรรค์เป็นอย่างน้อยถ้ากำลังใจมีความไม่คงจริงๆก็ไปถึงขอมแต่ว่าบังเอิญในเวลากลางวันและตอนเช้าตอนใดตอนหนึ่งจิตใจก็าเคยไม่นิยมในร่างกายขึ้นมาเอาการทุกๆวันน่ยบางครั้งมาเวลานิดหนึ่งคิดว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความทุกข์การหากินก็ทุกข์ การป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความพักผ้าจะกของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ในเมื่อร่างกายเราทุกข์อย่างนี้ถ้าด้เกิดกี่ชาติมันก็ทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการอย่างนี้อีก <c oughs> ถ้าตายแล้วขอปนานิพานถ้าเป็นอย่างนี้เวลา,า,าจะตายานจะไปสานปนิพานธันที่